สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจนะครับวันนี้ก็ เลิกงานแล้วนะครับ อ่าเลิกงานแล้วก็ มาช็อปไทยนะครับ มาช็อปไทยก็ พอดีก็มื้อนี้ก็พี่น้องทีมงานเฮาก็โอ้หลากหลายครับ มา ที่ช็อปไทย อยู่ที่แถวไอ้ สามไฟแดงนั่นแหละครับ ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าซื้อหยังแต่ฮู้ว่าเป็นช็อปไทยเฮานะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ แนะนำเลยครับเด้อนี่ช็อปไทยนี่ครับ ร้านไทยนะครับซื้อ ข้าวซื้อน้ำปูน้ำปลาซื้อครกซื้อผงชูรสเต็มแล้วครับอยู่นี่ กองเอเล่นี่ครับพี่น้องไทยในอิสราเอลผู้ใดที่ ขาดเหลือของใส่ของสอยนะครับ ทางนี้ก็มีหลายเลยครับเด้อเอาละครับพี่น้อง เกิดความหักและความคิดฮอดพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนคือเก่าคือเก่าล่ะครับ บ่ลืมบ่ไล่บ่ปาคือเก่าบาทตอนงานกลับครับพี่น้อง ซื้อของแล้ว มากับทีมงานหันไป เอ้าทีมงานหายหมดแล้วเขาไปทางไหนเนาะวันนี้ผมก็ ย่างกับผู้เดียวตัวบาทเนี่ย เออ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเขา สิมีประมาณนี้ล่ะ โอ้ยคักปานหยัง ไฟแดงนี่ข้ามก็ยากเด้พี่น้องคันไฟบ่เขียวนี่บ่ได้ข้ามเด้ ข้ามตำรวจจับคออีก <laughs> ต้องรอ รออย่างเดียวครับ สถานการณ์เอา รอ บ่รอเพิ่นมีผ้าข้ามเลยเว้ย ข้ามก็ข้าม เออ บ่ได้รอครับ นี่ครับเสื้อผ้าร้าน ไอ้นี่ แม่นหมดครับ เสื้อผ้าร้านรองเท้า ร้านน้ำหอมร้านเครื่องสำอาง หาร้านเซาการ์ดอยู่บ่มีว่ะ มีร้านเซาการ์ดนี่คือสิแจ๋วเลยนะ บ่ต้องสืบเลย นะ บรรยากาศพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศประเทศบ้านเขาครับ บ้าน เพิ่น นี่ก็ต้องท่าไฟแดง ท่าไฟแดงอีก อู้ครับ นี่ครับ ครับ ดูสภาพบ้านเขา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตการเป็นอยู่ ชีวิตการเป็นอยู่ ชีวิตการเป็นอยู่ก็ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังหลายมากมาย ไปเรื่อยๆครับ สู้กันไป นี่ก็ได้ข้าวสาร กับมาม่า มากิน ไปก่อน ก่อน ตามหอดวันที่สิบครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ เออ สิประมาณนี้ ผมก็บ่มีหยังหรอกครับมื้อนี้มาซื้อข้าวซื้อน้ำไว้ไปกินนะครับ กินแล้วก็ นอนพักผ่อนเอาแฮงมื้ออื่นก็สามทุ่ม เช่นเคยครับ ตามนัดหมาย บรรยากาศ บรรยากาศไปเรื่อยๆ ไปย่างกลับผู้เดียว มานำกันสามกลับหนึ่งบาดนี้ จักเขาเจ้าไปทางใดซะเนี่ย เลยว่า นี่ล่ะ อยู่ตามสภาพ <laughs> อ่ะ บ่เป็นหยัง สู้ๆกันไปชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นกันต่อไป นะ เป็นจั่งซั้น ยืนเอาครับพี่น้อง โอ้เมื่อยเด้ โลกว่า โลกว่า แรกก็สงสัยมันมันตู้อิหยังตู้อิหยังซั้นเนาะ ว่าได้แท้ตู้อัน พวกอันขูดเลขไหมเขาเรียกอิหยังก่อนลอตโต้หรืออิหยังอิหยังของเขานี่แหละ เออประมาณนี้แหละ แต่ก็บ่รู้ดอกว่า บ่เคยเล่น เอ้ย ย่างจากช็อปไทยครับพี่น้อง จากช็อปไทยมาก็สิฮอด เมื่อยคือกันนะ อื่นเอา ซ้ำ อืมแลงก็จักสิได้เฮ็ดหยังกินดอกครับ
Oui, juste les points, juste les fourches, tu vois, les fourches. Comme ça, ça fait.
ย่างไปบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศ ยาม แลงๆนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณเวลาประมาณหกโมง นะครับหกโมงกว่าๆนะครับ แต่ว่าฟ้ามืดแล้ว อิสราเอลฟ้ามืดแล้วตอนนี้ หกโมงกว่าๆนะครับ แต่มื้อนี้ก็ค่ำไวแน่เพราะว่ามันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เออทางนี้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว นอนยามมื้อคืนก็ ทรงเย็นอยู่ครับ อืม ทรงเย็นอยู่ แต่ว่าก็ ยามเช้าก็ตื่นใส่เสื้อกันหนาวไปเฮ็ดงาน นะครับพอเหงื่อออกแล้วก็ถอดนะครับ ก็สิประมาณนั้นบ่มีหยังหลายเอาฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อครับเด้อ กับบ่าวต่อนะครับ พินวัฒน์นะครับ แรงงานไทยในต่างแดน สวัสดีครับ